ไฟ10 ล้าน ของคุณพัชรินเอี่ยมรัศมีกุลคุณมณีพันธ์เอี่ยมรัศมีกุล ผู้จัดการร้านละเอียดธรรมพาณิชย์ ท่านเป็นต้นฉบับของ บ้องไฟ10 ล้านของอำเภอพระพนมไพร พร้อมขอบูชาองค์พระมหาธาตุ ขอคารวะของญาติชาวเมืองแสน ที่มาชมบ้องไฟทั่วดินแดน ชาวเมืองแสนต่างภูมิใจที่ท่านมา ท่านวัชรินทร์เอี่ยมรัศมีกุล ขอเทิดทูนท่านไว้เหนือเกศา ขอจงให้บ้องไฟขึ้นสู่ฟ้า ให้ทุกคนทุกประชาสุขเกษมเป็นปี สมบูรณ์ไหมหรอ อุตส่าห์ท่องมันขึ้นเลย โอ้ย นายพี่น้องบอกไปนำกันเด็ก ที่เจ๊กจำได้อยู่เนาะ หมายเลข100นะครับ คุณวัชรินทร์ดูความสวยงามนะครับนี่ท่านวัชรินทร์ครับชูเลยท่านวัชรินทร์อยู่บนเวที คุณวัชรินทร์ท่านวัชรินทร์ชูแขนหน่อย ท่านทำทุกปีนะครับ เป็นผู้ทุกของ ชุดของน้าและของน้องเมีย จะว่าจากไหน ดูนะครับ ชุดประดับไม่แพงนะครับแค่30,000 กว่าบาทนะครับ ไป ไป เสียภาสร้างสรรค์
นะไปได้นะไปได้
เชิญไปที่ลอยฟ้า
เอาตัวไปข้างโน้มเลยครับของใหญ่นะครับหนักเป็นหนัก ส่วนกับที่ผมปฏิบัติเนี่ย ส่วนผมนั่นหลายจานเลยทั้งที
พวกผมเราบอก
ผมแล้วครับผมแล้ว
จะว่ายังไหลอยู่ครับตัวนี้
ฝากกันได้เลยครับผมเด้อ
บอกไฟไหลครับไหลตลอดครับ เหมือนกับเงินที่ไหลมาหาพระพัฒนาไหลมาตลอดเหมือนกันนะครับ